สวัสดีครับ ผมนายธนโรจน์ พลพัฒนพัฒน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสงคราม ได้รับมอบหมายจากท่านนายกสมชายตันประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสงคราม ให้พบปะกับพี่น้องประชาชนวันนี้ ผมมีความยินดีที่ได้พบปะกับพี่น้องประชาชน ทางรายการเทศบาลของประชาชนในวันนี้ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พ.ศ. 2568 ในนามของเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์สามเณรจำนวน 100 รูปในวันพุธที่ 1 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณลานจอดรถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามประธานในพิธี โดยพร้อมเพรียงกัน สุดท้ายนี้ ช่วงนี้อากาศเย็น ผมขอฝากให้พี่น้องประชาชนรักษาสุขภาพ เพื่อให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอบคุณครับ